สวัสดีครับกลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลสูงแรกครับแนวทางสูงครึ่งแรกครับกับผมครับหนิงสูงแรกครับพบกันประจำวันศุกร์ที่ 17 มีนาคม 2566 นะครับ พบกับการลงทุนสูงแรกครับครึ่งแรกไม่ยิงย้ำครึ่งหลังครับตามเทคนิคการลงทุนสูงแรกของเรานะครับ ถ้าที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP ครับแอด ID Line ด้านหน้านี้ครับหรือสแกน QR Code ครับด้านหน้านี้ครับทักเข้ามาขอร่วมกลุ่มกันได้เลยนะครับ ในกลุ่มเราก็บอกทุกอย่างครับเทคนิคการคัดบอล อย่างไรให้เกิดสกอร์เทคนิคการลงทุนครับลงทุนอย่างไรให้ได้กำไรนะครับ คือบอกการลงทุนบอกการคัดบอลครับหลายๆเทคนิคเลยครับมีอยู่ในกลุ่มครับถ้าที่สนใจก็แอด ID Line ครับด้านหน้านี้ครับหรือสแกน QR Code ด้านหน้านี้ครับ แล้วก็ทักมาขอเข้าร่วมกลุ่มกันได้เลยนะครับ ผมก็งดไป2วันครับเนื่องจากติดธุระครับไม่ได้ให้ทีเด็ดไม่ลงทีเด็ดเลยวันนี้ก็มาเริ่ม ให้ทีเด็ดครับหลังจากหยุดไป2วันครับก่อนอื่นก็ขอสรุปผลครับ ตัว VIP ผมที่ให้ไปตั้ง ของเดือนนี้ครับตั้งแต่ต้นเดือนครับก็มีพลาดไป1ตัวครับแล้วก็งดไป2วันครับผมติดธุระด่วนนะพาคุณแม่ไปหาหมอครับไปโรงพยาบาล หรือไปต่างจังหวัดครับก็งดไป2วันครับ วันนี้ก็กลับมาประจำการครับให้ทีเด็ด ให้แนวทางกันเหมือนเดิมครับแนวทางสูงครึ่งแรกครับ ครึ่งแรกมายิงเราก็ย้ำครึ่งหลังครับตามเทคนิคครับเพียงแต่ไม่ได้วิเคราะห์เท่านั้นครับวันนี้ผมก็ไม่ได้วิเคราะห์ครับต้องขออภัยครับ แต่ก็ยังมาให้แนวทางกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็มีตัว VIP 1ตัวครับพร้อมกับตัวแถมอีกเหมือนเดิมครับ ตัว VIP ผมวันนี้ก็เตะไวครับฟุตบอลตัว VIP ของผมครับวันนี้ เป็นฟุตบอลออสเตรเลียครับวีลีกครับ คู่นี้เตะเวลา 15:45 น.ครับหรือ 3:45 ครับอันนี้คือตัว VIP ผม แล้วก็ตัวแถมก็ ทุ่ม 15เป็นฟุตบอลมาเลเซียซุปเปอร์ลีกครับแล้วก็ไปเที่ยงคืนเลยฟุตบอลตุรกี แล้วก็เที่ยงคืน 10ครับ ฟุตบอล ออสเตรียครับดิวิชั่น2ครับแล้วก็ไปเที่ยงคืนครึ่งครับ เป็นฟุตบอลอิตาลีเซเรียอาครับ ก็ขอชี้แจงเรื่องตัว VIP ครับกรณีนี้ที่ตัว VIP ตัวแรกของผมครับกรณีที่เตะลงทำแข่งขันแล้วยิงไวครับ ตัว VIP ผมก็จะเลื่อนเป็นตัวถัดไปทันทีครับ คือถ้ายิงไวครับฟรีเราไม่ลงทุนกับตัว VIP ของผมก็จะเลื่อนเป็นคู่ถัดไปครับ ถ้าคู่ที่2ยิงไวก็จะเลื่อนเป็นคู่ถัดไปครับ อันนี้ขอชี้แจงเรื่องตัว VIP ครับ เดี๋ยวท่านจะบอกว่าเอาอะไรวะลงตาราง ลงในนี้คู่นึงไปสรุปลงตารางคู่นึงได้ไงต้องชี้แจงครับกรณีที่คู่แรกยิงไวก็จะเอาคู่ถัดไปครับเป็นคู่ VIP เพื่อมาลงตารางแทนอันนี้ก็ตัวแถมทั้งหมด9คู่ครับที่ผมให้มา แบบอันนี้ก็ตัวแถมก็เที่ยงคืนครึ่งอีกคู่นะครับเป็นฟุตบอลสโลวา เกียครับ แล้วก็ไปตี 2เลยฟุตบอลฮอลแลนด์จูเบเลลีก แล้วก็ตี 2:45ครับ อาตาลันตาครับ กับเอมโปลีครับแล้วก็ไปคู่เช้าเลยครับคู่สุดท้ายครับ9 โมงเลยคอสตาริกาครับ นี่ก็คือแนวทางทั้งหมดครับที่ผมคัดมาวันนี้บอลลงการแข่งขันค่อนข้างเยอะครับวันนี้เยอะพอสมควร แต่ผมคัดมาได้ทั้งหมด9คู่ครับวันนี้ครับ คือกลับมาให้แนวทางครับหลังจากงดไป2วันครับ ก็ขอขอบคุณครับทุกท่านครับที่คอมเมนต์ให้กำลังใจครับที่กดติดตามก็ขอบคุณจากใจจริง ส่วนท่านที่ชื่นชอบคลิปผมครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอทุกท่านโชคดีครับเดี๋ยว 3:45 มาลุ้นตัว VIP ของครับตัวแรกกันครับ สวัสดีครับ